เป็นอะไร
ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย ช่วยด้วย ข้าโดนกัด ช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอเค
ช่วยด้วย เดี๋ยวข้าให้ขนมกิน ช่วยด้วยเดี๋ยวข้าจะให้ ขนมกิน
เฮ้ยกำลังทำอะไรเฮ้ย เฮ้ยทำอะไร เฮ้ย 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 เฮ้ยจูเนียร์หนีไปจูเนียร์หนีไปจูเนียร์หนีไป เฮ้ย ไป ไปมา จูเนียร์ไป สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ ผมเอก AEK นะครับ ก็วันนี้ผมเนี่ยจะต้องเดินทางขึ้นไปที่ ห้างนะครับ ห้างอาถรรพ์นั้นนะที่ เล็กเนี่ยได้ไปจับตัวไอ้สมิงนั้นเอาไว้นะ เล็กไปกับน้องนิวด้วยนะ แล้วก็น้องติวก็ได้ตามไปด้วยนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปดูตัวมันนะ เพราะว่าเล็กเนี่ยได้กลับมาบอกผมนะว่ามันเนี่ยได้กลายร่างเป็นผมนะครับ ก็ผมเนี่ย เพราะมันน่าจะเคยเจอผมนะ ผมว่ามันเลยกลายร่างเป็นผมกลายร่างเป็นผมได้นะ ตอนนี้ผมเนี่ยต้องขึ้นไปดูมัน แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ย ต้องไปเอาคืนหน่อยนะ เพราะว่าผมจะถามว่าทำไมมันต้องกลายร่างเป็นผมเนี่ยนะ เพราะว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเล็กกับติวเนี่ย ผมเนี่ยอาจจะเสียใจไปตลอดเลยก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องไปจัดการมันเดินขึ้นรีบเดินทางขึ้นไปต่อนะพี่พี่ เอฟ ซี นะ ก็ตอนนี้เล็กกับติวเนี่ยติวเนี่ยได้เพิ่งเดินทางกลับไปนะ ส่วนเล็กเนี่ยได้กลับไปได้สักพักใหญ่ละ ส่วนติวเนี่ยได้ลงไปแล้วเดี๋ยวผมจะต้องเดินทางขึ้นไปดูมันต่อนะพี่ เอฟ ซี ก็ไม่รู้ว่า ผมเนี่ยจะจัดการมันยังไงนะเดี๋ยวลองขึ้นไปดูนะพี่ เอฟ ซี โอเคครับพี่ เอฟ ซี ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะโอเคครับไปผมเนี่ยขอขึ้นเดินทางขึ้นไปต่อไป ดูดิ โอ้โห เดินขึ้นมาก็เอาเรื่องอยู่นะ เดี๋ยวนี้นะพี่ตีก็ยังดีนะเพราะว่า เมื่อสองวันที่ผ่านมาเนี่ยไฟไหม้เนี่ยขึ้นมาถึงตรงด้านบนนี้เลยนะนี่ ยอดบนนี้เลยนะดีนะที่ว่าไฟเนี่ยดับก่อนนะเพราะว่าฝนเนี่ยตกนะครับ ก็ดีมากดีดีที่ว่าลงไปไม่ถึงหมู่บ้านผมนะเพราะหมู่บ้านผมเนี่ยอยู่ด้านล่างนี่เองนะ ทำไมบ้านหลังหนึ่งเนี่ยผมว่ามีโอกาสไหม้เกือบทั้งหมู่บ้านเลยนะเพราะว่าส่วนมากเนี่ย บ้านเราจะทำมาจากพวกไม้พวกไผ่นี่แหละ ก็เลยจะผมว่าจะลำบากแล้วก็ทำให้แบบ เราต้องอพยพกันหมดเลยนะถ้าไฟไหม้จริงๆอย่างนี้ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินทางขึ้นไปต่อนะพี่ตีเพราะเหลืออีกไม่ไกลแล้ว ก็ผมเนี่ยรู้สึกคับแค้นใจเล็กน้อยนะพี่ตีที่ว่าไอ้สมิงตัวเนี่ยมันเนี่ยได้กลายร่างเป็นผมนะ ก็ผมเนี่ย จะลองขึ้นไปดูหน้ามันเพราะว่าเห็นเล็กกับติวเนี่ยเล็กเนี่ยได้บอกผมแล้วว่าตอนที่เล็กเนี่ยผ้าถุงผ้าถุงคลุมมันเนี่ย ฤทธิ์มันเนี่ยหมดแล้วนะ แล้วก็ติวได้กลับลงไปบอกติวลงไปเมื่อกี้เนี่ยติวก็บอกกับผมว่าติวเนี่ย จัดการมันแบบว่าเละเลยนะยำมันเละเลยผมก็ยังไม่รู้ยังไม่ได้ไปดูนะรอไปติดตามต้องเข้าไปติดตามที่ช่องติวกับเล็กดูว่าจัดการมันยังไงนะ แต่ว่าผมเนี่ยคงต้องเดินทางขึ้นไปต่อ ตอนนี้ขาเริ่มล้าละ เดินทางขึ้นมาอย่างยาวเลยนะไม่ได้ พักไม่ได้อะไรเลยนะ ก็ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะพี่สินะ ตรงข้างบนนี้แหละที่ผมเนี่ยได้มาเจอไอ้สมิงตัวนั้นนะ เหมือนได้กลิ่นแบบเสียบสาบอะไรสักอย่างนะ เหมือนได้กลิ่นสาบมาแล้ว เหมือนผมเนี่ยจะเจอแล้วนะพี่สิ ใช่ป่ะเจอหลังอยู่ต้นไผ่นะ อ๋อเจอแล้วเจอตัวมาแล้ว นี่นี่นี่พี่สิ ก็นี่นะเล็กเนี่ยได้จับมัดมันแล้วนะ เฮ้ยเหมือนมันจะร้องคนคายอะไรสักอย่างนะ เห็นว่าติวเนี่ยบอกว่ามันเนี่ยไม่น่าจะขยับไหวแล้วแหละ ให้ผมเนี่ยมานั่งดูนิ่งๆนะไม่ต้องไปยุ่งกับมันเยอะ เพราะผมเนี่ยดูมันอยู่ห่างๆนะ พยายามดูว่าเชือกที่มัดมันเนี่ย แน่นหรือเปล่าแล้วก็กันว่าจะหลุดนะ ติวเนี่ยพยายามบอกให้ดูดีๆนะเพราะว่าตอนที่ติวขึ้นมาเนี่ยเหมือนว่าจะได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะเดินรอบๆเนี่ยเหมือนได้ยินเสียงเท้าเดินนะ แต่ว่าติวบอกไม่มีอะไรกล้าเข้ามาแล้วเพราะติวเนี่ยได้ลงคาถาอะไรไม่รู้นะ ผมก็ต้องกลับไปถามดูว่าติวเนี่ยมีวิชาอะไรหรือเปล่า แต่ว่าทางครอบครัวติวเนี่ยไม่ธรรมดานะพี่ติ เหมือนจะขยับอยู่นะ ว่าเหมือนแรงมันจะน่าจะไม่มีนะพี่สิ ผมก็ยังไม่อยากจะเข้าไปใกล้มันเยอะนะเดี๋ยว รอดู ล่าลาวก่อนว่า ไหวหรือเปล่านะ ผมจะกล้าผมเนี่ยจะกล้าเข้าไปหรือเปล่า เดี๋ยวกลัวจะเข้าไปแล้วเนี่ยเผลอๆมันอาจจะหลุดแล้วแต่ว่าดูจากเชือกเนี่ยยังอยู่นะ ตอนที่เห็นเล็กบอกว่าเอาเชือกมัดแล้วเนี่ยน่าจะ ถ้าไม่มีใครไปแกะเชือกมันเนี่ยคงน่าจะหลุดยากนะ อ๋อเหมือนติวเนี่ยได้เก็บไว้เก็บไว้น้ำอย่างน้ำนะว่าที่แบบว่าให้จัดการมันนะ นี่ ไม่รู้ติวเนี่ยเก็บไว้ตรงไหนนะ นี่ไง โอ้โหเละเลยนะ โดนไปทั้งเล็กทั้งติวจัดการไปเนี่ยผมว่ามันน่าจะหนักละ ผมว่ามันเละแล้วดูดิ น่าจะไม่ไหวแล้ว ตั้งกล้อง ไปจัดการ เข้าไปดูมันนะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่นะพี่ตีน่าจะเป็นวงนี้นะที่ติวเนี่ยได้บอกนะ ว่าติวเนี่ยได้ลงคาถาไว้นะ
ช่วยข้าด้วย ช่วยด้วย
เพื่ออะไร
ช่วยด้วย
เฮ้ย มันเป็นแบบนี้นะพี่ตีมันเป็นแบบนี้แหละ มันชอบเรียกร้องนะ ผมเนี่ยต้องพยายามมองรอบๆก่อนนะผมก็ ที่ติวเนี่ยได้บอกว่าพยายามต้องลองดูรอบๆเลยนะ เหมือนมีอะไรมองตลอดเวลาจริงๆนะ เฮ้ย เชือกก็มัดมัดแน่นนะพี่ตีนะ น่าจะอยู่แล้ว ต้องพยายามดูดีๆนะพี่สินะ เพราะว่า ผมเนี่ยกลัวมันจะหลุดเหมือนกันนะเพราะว่าตอนรอบเนี่ยเป็นตามผมขึ้นมาดูนะไม่รู้ว่ารอบ เล็กเนี่ยจะให้ใครขึ้นมาดูต่อนะพี่ เอฟ ซี นะ ต้องพยายามดูเรื่อยๆนะผมก็ พยายามมองรอบๆนี้นะ มันร้องใหญ่เลยพี่สิ ไม่รู้มันเป็นอะไรของมันไม่รู้นะไปดูใกล้ๆกันไป ก็ ต้องดูรอบๆให้ดีนะ ผมก็ได้ยินแบบเหมือนเสียงคนย่ำเท้าเดินเหมือนกันนะ ด้านเนี้ย โอ้ย น่ากลัวเหมือนกันนะผมรู้สึกแบบเข้าไปใกล้มันแล้วเหม็นสาบจริงๆนะตัวนี้เลยที่ผมเนี่ยได้ไปเจอนะ ที่ผมมาเจอรอบที่แล้วเนี่ยเจอตรงนี้เลย กลิ่นแม่งเหม็นสาบจริงนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ก็ยังไม่รู้นะว่าพวกเล็กเนี่ยจะจัดการมันยังไงนะ รู้แค่ว่าตอนเนี้ยต้อง เฮ้ย จับเข้าไป กลิ่นมันเหม็นสาบมากเลยนะพี่นะ เฮ้ย อยู่นิ่งเลย เฮ้ย เก่งเนี่ยเหรอเฮ้ย เก่งแล้วเนี่ยเหรอ ลิ้นเยอะนะกลายร่างเป็นกูได้ด้วย รอจะตากูละ ชอบกลายร่างเป็นกูใช่ไหม ฮะ บอกให้คนอย่างพวกมึงเนี่ยไม่ได้ไปคู่ไปเกิดหรอก จำเอาไว้ เดี๋ยวรอดูนะพี่ซีว่าเล้งเนี่ยจะจัดการมันยังไงนะ ผมว่าต้องเอาให้เด็ดขาดนะพี่ซีให้หลุดไม่ได้เลยตัวเนี้ย ใส่ขวดแล้วทิ้งเนี่ย เฮ้ย อ๋อนี่น่าจะเป็นวงที่ติวเนี่ยได้ทำไว้นะ เสียงอะไรไม่รู้นะ ดังมาจากฝั่งด้านนู้นเมื่อกี้เนี่ย ร้องทำไม ฮะ เนี่ยมึงเจอนี้แหละมึงอะ เหมือนว่ามีคนจะมาเนี่ยเหมือนมองเราตลอดเวลาเลยนะ จริงนะเหมือนที่ติวพูดเมื่อกี้เนี่ย โอ้ย อะไร มันดิ้นเยอะเนี่ยผ้าถุงอาจจะหลุดได้นะ ต้องเป็นผ้าถุงนี่แหละ ผมว่าเนี่ยน้ำนี่น่าจะเป็นน้ำที่น้องติวเนี่ยบอกนะเนี่ยที่ติวเนี่ยเก็บเอาไว้นะ น่าจะเก็บไว้ให้มันกินสักอย่างนี่แหละ เฮ้ย
ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย ช่วยด้วย ข้าถูกกัด ช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอเค
เลย เดี๋ยวข้าให้ขนมกิน ช่วยด้วย ข้าจะให้ ขนมกิน อ่า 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 อ่าช่วยด้วย อ่า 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 อ่า
เฮ้ยกำลังทำอะไรเฮ้ยเฮ้ยทำอะไร เฮ้ย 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 เฮ้ยจูเนียร์หนีไปจูเนียร์หนีไปจูเนียร์หนีไป เฮ้ย เฮ้ยจูเนียร์ จูเนียร์หนีไปจูเนียร์หนีไป มา มา จูเนียร์หนีไปจูเนียร์จูเนียร์หนีไป เฮ้ยมา จูเนียร์ไป เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยจูเนียร์มาทำอะไรที่เนี่ย
คิดถึงพ่อ
คิดถึงพ่อ เฮ้ย จูเนียร์ได้แก้เชือกกันไปแล้วนะ มันวิ่งหนีใหญ่เลยเมื่อกี้ จูเนียร์ไปแก้เชือกมันทำไม โอ้ เมื่อกี้เนี่ยผมคิดว่ามีเหมือนตัวอะไรไม่รู้ มันมองผมอยู่ข้างบนนะผมเลยขึ้นไปดูนะ กลับลงมาเนี่ย โอ้จูเนียร์แก้เชือกมันเลยนะ จูเนียร์ขึ้นมาทำอะไรที่เนี่ย ขึ้นมาหาพ่อที่ไหนโอ้โห จูเนียร์ขึ้นมานะพี่ตี ไม่รู้จะขึ้นไปหาพ่อที่ไหนนะแต่ว่าตอนเนี้ยไอ้สมิงตัวนั้นมันได้หนีไปแล้วนะ โอ้โห มันกระโจนเข้าหาผมเลยนะเมื่อกี้เนี่ย ดูดิ โอ้โห ไปหมดเลยนะพี่ตีดูดิ โอ้โห แย่เลยทีนี้ สมิงตัวนี้มัน โดนเหมือนจะโดนล่อนะพี่ปีจูเนียร์ มามาไปพักไปนั่งก่อน หาที่นั่งเลย โอ้โหแย่เลยทีนี้ นั่งขึ้นไปนั่งตรงด้านล่างนี้เลยไปนั่งตรงข้างบนนู้นนั่งข้างบนนี้มา โหแย่เลยนะพี่ปี จูเนียร์ไม่น่าขึ้นมาตรงนี้เลย แย่เลยทีนี้ โอ้โห ต้องรีบกลับไปบอกพวกน้องๆแล้วนะพี่ปี แย่แล้วตอนนี้ ผมเนี่ยไม่โทษน้องนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยยังเด็กด้วยน้องเนี่ยไม่น่าจะรู้เรื่อง แต่ว่าผมเนี่ยมองไม่ทันนะว่า ใครเนี่ยมาหรือเปล่าเพราะว่าจังหวะเมื่อกี้เนี่ยผมกำลังวิ่งขึ้นไปด้านบนนู่นนะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเหมือนมีคนมองผมเลยนะยืนตรงนี้เลยนะ พอผมวิ่งขึ้นไปเนี่ยหันกลับมาทีเนี่ยน้อง น้องจูเนียร์เนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วนะ ถ้าวิ่งกลับลงมาเนี่ยน้องจูเนียร์เนี่ยได้ปลดเชือกให้มันไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วทีเนี่ยมันโอ้โหจะกระโจมใส่น้องจูเนียร์เนี่ยผมต้องรีบเข้าไปเลย เกือบผมก็เลยต้องหลบด้วยเมื่อกี้มันจะวิ่งเข้ามาหาผมนะ ดีนะไม่เป็นไรว่าน้องจูเนียร์ไม่เป็นไรนะโอเคจูเนียร์ไม่โดนอะไรใช่ไหม โดนอะไรปะ
ไม่โดน
ไม่รู้จูเนียร์เนี่ยจะขึ้นไปหาพ่อทางไหนนะแต่ว่าน่าจะได้ยินเสียงมันขอความช่วยเหลือนะ มันมันพูดว่าอะไร
ความช่วยเหลือ
มันขอช่วยเหลือเหรอมันพูดอะไร
ช่วยด้วย
โอ้น้องจูเนียร์ก็เด็กนะครับพี่พีเด็กก็เลย อย่างนี้แหละเด็กเนี่ยเป็นอย่างนี้นะพี่เชื่อคนง่ายหน่อยนะมันเลย ทำให้แบบว่าไอ้สมิงตัวนั้นน่ะหลุดไปนะ ก็ ต้องรีบกลับไปบอกพวกเล็กกับพวกติวแล้วนะว่าต้องขึ้นมาดักจับมันใหม่ละน่าจะยากกว่าเดิมนะรอบนี้ เพราะจูเนียร์เนี่ยก็ ไม่รู้เรื่องอะไรนะต้องรีบพาจูเนียร์เนี่ยกลับไปด้วยก่อนมันจะเป็นอันตรายนะ จูเนียร์เดี๋ยวจูเนียร์กลับพร้อมพี่เลยนะ กลับไปบ้านพร้อมพี่เลยเพราะว่าอยู่ที่เนี่ยไม่ได้เลยจูเนียร์ไม่นั่งขึ้นมาต่อไปนี้ห้ามขึ้นมาเด็ดขาดได้ไหม ถ้าไม่มีพวกพี่หรือไม่พวกพี่ชัยไม่มาห้ามขึ้นมาเด็ดขาด
เอง
เพราะว่าที่เนี่ยมันอันตรายนะได้ยินไหม
เอง
โอ้แย่เลยนะเดี๋ยวพี่เนี่ยต้องไป ไม่มีของอะไรแล้วเพราะพี่ไม่ได้เอาขึ้นมานะ เก็บขวดน้ำก่อนจูเนียร์ก็มาจูเนียร์นี่มา ไม่เป็นไรจูเนียร์ไม่เป็นไร ก็ยังมีอยู่แค่ผ้าถุงนะ ต้องเก็บไว้ดีๆละ เพราะเดี๋ยวต้องจัดการมันนะ ต้องจัดการมันตรงนี้ก็ โอ้โหเสียดายนะ เพราะว่าเล็กเนี่ยต้องต้องขึ้นมาจัดการต้องยังไงเราต้องจับมันให้ได้แน่นอนนะ ไม่เป็นไร ไปจูเนียร์ไป ไปรีบเดินทางกลับก่อนไป จูเนียร์ขึ้นมาทางไหน ขึ้นมาทางนู้นเหรอ เหมือนจูเนียร์น่าจะได้ยินนะตอนเดินขึ้นมาหรือเดินมาทางนี้ เมื่อกี้เนี่ยมันวิ่งหนีมาทางนี้เลยนะ วิ่งหนีแล้วก็วิ่งน่าจะวิ่งมาทางด้านนู้นละผมตีมันก็ไม้ไปโดนมันแต่ว่าไม้เนี่ยมันยาวนะเลยตีโดนแต่วิ่งตามมันไม่ทันละ เลยต้องกลับมาดูน้องจูเนียร์ก่อนกลัวน้องจูเนียร์น่าจะเป็นอะไรไปนะ โอเคครับพี่ เอฟ ซี เดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างนะแต่ผมเนี่ยขอพาน้องจูเนียร์เนี่ยเดินทางกลับไปต่อนะ ครับพี่ เอฟ ซี ตอนนี้ผมกับน้องจูเนียร์เนี่ยเดินลงมาถึงตีนเขาแล้วนะก็โอเคครับพี่ เอฟ ซี เดี๋ยวผมกับน้องผมต้องพาน้องจูเนียร์เนี่ยกลับเข้าหมู่บ้านก่อนนะแล้วก็ต้องกลับเข้าไปคุยกับพวกเล็กพวกติวนะตอนนี้ก็เริ่มเย็นละ จูเนียร์ต่อไปนี้ห้ามขึ้นมาคนเดียวเด็ดขาดนะได้ยินไหมที่นี่อันตรายมากเลยนะป่าลุงเนี่ยได้ยินไหม
เอ็น
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เนี่ยต้องพาจูเนียร์กลับไปหาพี่ชัยก่อนนะได้ยินไหมห้ามขึ้นมาเด็ดขาด ก็ไม่เป็นไรครับพี่ เอฟ ซี เดี๋ยวว่าอย่างว่านะครับว่าน้องเนี่ยยังเด็กแล้วน้องอาจจะไม่รู้เรื่องนะไม่รู้ว่าอาจจะคิดว่าเป็นผมถามน้องแล้วเมื่อกี้น้องคิดว่าเหมือนจะเป็นพวกลุงแก่ๆนะถูกมัดเอาไว้แล้วก็เหมือนจะถูกให้มาเหมือนไม่รู้เขาพูดว่ามันพูดอะไรกับน้องมั่งนะแต่ว่า ผมเข้าใจน้องนะแต่ว่าไม่อยากจะโทษน้องนะครับก็เดี๋ยวต้องกลับไปคุยกันแล้วก็เดี๋ยวจับมันใหม่นะพี่พี่ต้อง ต้องล่อมันมาออกมาให้ได้นะไม่รู้ว่าด้วยวิธีไหนแต่ว่าตอนนี้เราเนี่ยต้องรีบกลับแล้วก็จะขึ้นมาเลยนะพี่พี่น่าจะอาจจะขึ้นมาคืนนี้ไม่ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะเพราะกลางคืนเนี่ยฤทธิ์มันเยอะมาก ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอากันพรุ่งนี้ต้องเอาใหม่นะครับ ต้องมาจัดการมันพร้อมกันแล้วก็ต้องจัดการมันทีเดียวนะต้องเอาให้อยู่ทีเดียวเลยเพราะว่าเราจะจัดการมันทีเดียวนะครับพี่ เอฟ ซี ก็โอเคครับพี่ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวผมเนี่ยต้องรีบเดินทางกลับต่อนะก็สำหรับคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องจูเนียร์ด้วยนะโอเคครับ